และเนี่ยเป็นไงคิง คุ้นๆไหมป้ายคุ้นๆเนี่ยครับคือบ้านรักรถ Car detailing สำนักงานใหญ่ด้วยนะครับโดยบริหารงานโดยคุณเบียร์นั่นเอง
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกแหละ ถ้าคุณเบียร์เจ้าของมาบริหารงานเอง ดูแลงานเองเนี่ยงานของ car care ทุกที่ก็จะดีแน่นอน
ดีแน่นอนครับ ใช่ครับ
นะครับผมยังไงรบกวนคุณเบียร์หน่อยครับช่วยอธิบายหน่อยว่าที่เนี่ยเป็นสำนักงานใหญ่เริ่มต้นมายังไง แล้วก็มีงานบริการอะไรหลักๆบ้างนะครับ
ก็วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่
ครับ
บ้านรักรถนะครับ จุดสาขานี้เป็นต้นกำเนิดของบ้านรักรถเลย เพราะว่าเราทำอยู่ในที่ของตัวเอง
น่ะ ครับ
นะครับ เป็นบ้านของเราเอง
อืม เป็นที่ของตัวเองด้วย
นะครับ
นี่เห็นไหม
ใช่ครับ ที่นี่ก็จะบริการเหมือนกับทุกที่นะครับหลักๆก็คือจะเป็นล้างรถ
ครับ
ดูดฝุ่นนะครับ
ครับ
งาน detailing ขัดเคลือบเซรามิก เต็มระบบ
ครับ
นะครับ ฟิล์มกรองแสงฟิล์มกันรอย
ครับ
ฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับผลิตภัณฑ์หลักๆ
อืม
เราก็จะใช้ของ Autoglym เป็นหลัก
ครับเห็นไหมก็แทบจะครบวงจรเลยที่เป็น
นะครับ
ใช่ครับ
งาน detailing ของรถยนต์ทั้งหมด
อืม
ล้างเคลือบสีดูดฝุ่นฟอกเบาะทำภายใน
ครับ
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความสะอาดของรถยนต์สามารถเข้ามาติดต่อที่บ้านรักรถได้เช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามยังมีอีกหลายๆสาขาด้วยซ้ำเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับสำนักงานใหญ่
ใช่ซึ่งสำนักงานใหญ่เป็นจุดเริ่ม
ใช่
Yes.
ต้นของสาขานี้แล้วก็ที่หลักๆเนี่ยที่โบ๊ทสังเกตเห็นเนี่ยโหมีรถหลายๆยี่ห้อรถใหม่ๆก็มาฉางอันก็มารถไฟฟ้าก็มาอย่างงวดที่แล้วที่ไปก็จะเป็น BYD เยอะๆที่นี่ก็เริ่มมีฉางอันมาละซึ่ง
ใช่ครับ นี่ รอบนี้จะมีตัวใหม่มาครับ Porsche Cayenne
นี่ก็ยังมีอีกรถ
นี่
เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าว่างานติดฟิล์มของเขาเนี่ย คุณภาพขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับผมตามมาเลยครับ
Autoglym on tour.
และตอนนี้ครับเราอยู่ในห้องของติดฟิล์มกันรอยติดฟิล์มกรองแสงเนาะของบ้านรักรถ Car detailing อย่าง Cayenne คันนี้ครับเข้ามารับบริการอะไรบ้างครับ
คันนี้ก็ติดฟิล์มกันรอย TPU 200 ไมครอน
ครับ
และฟิล์มกรองแสง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการลงฟิล์มกันรอยแล้วนะครับ
เห็นไหม
ก่อนหน้านี้เราก็มีการเตรียมผิว
ครับ
ขัดเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าในแพ็กเกจอยู่แล้ว ด้วยน้ำยาผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นของ
ครับ
Autoglym
ล้างสีดูดฝุ่นขัดเคลือบสีด้วยผลิตภัณฑ์ Autoglym ต่างๆหรือแม้กระทั่งการติดฟิล์มกันรอยเพิ่มเติมฟิล์มกรองแสงเพิ่มเติมที่เนี่ยดูแลได้ครบวงจรเต็มระบบทั้งหมดนะครับผมมีโปรโมชั่นด้วย
โปรโมชั่นก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าบ้านรักรถ Car detailing
นี่ยังไงก็เจอเนาะใช่ในโซนพระราม2หรือถ้าอยากจะมา
นะครับยังไงก็เจอ
Google Map
Google Map
search ยังไงก็เห็นเพราะว่าพวกเราเดินทางมาก็ยังพิมพ์ Google Map มาเลยเดี๋ยวยังไงฝากคุณเบียร์รบกวนฝากร้านให้กับทางผู้รับชม
ครับก็บ้านรักรถวันนี้เรามี 5 สาขานะครับทุกสาขาบริการเหมือนกันหมด
ครับ
โดยเจ้าของและทีมงานเดียวกัน ถ้าลูกค้าติดปัญหาหรือว่าเข้า service สามารถเข้าได้ทุกสาขา
โอ้
หรือว่าสามารถ ปรึกษาได้ทุกสาขาทุกสาขาเรามีโปรโมชั่นเดียวกันนะครับ
เห็นไหมอย่างที่บอกแหละดูแลครบวงจรด้วยคนคนเดียวกัน บริหารงานด้วยทีมงานเดียวกันนะครับผมคุณภาพก็ได้เหมือนกันนะครับดีเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับผมเนี่ยและนี่แหละคือบ้านรักรถ Car detailing ขอบคุณคุณเบียร์มากครับ
สวัสดีครับ
และนี่นะครับร้านบ้านรักรถ Car detailing สำนักงานใหญ่ อันนี้ก็จะอยู่ตรงสาขาพระราม2
ครับผม
ครับผมทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม2ชื่อว่าถนนท่าข้าม
ครับ
ซึ่งร้านจะอยู่ในซอย7
ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่เนาะอย่างที่บอกก่อนหน้านั้นเราก็ไปตรงมิสทีนมาละ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่แถวพระราม2นะครับผมยังไงวันเนี้ยพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปตามไปดูว่าน้องขิงจะพาไปดูศูนย์บริการ car care ที่ไหนที่ดีๆอีกบ้างไงวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ